เวลาเราจะซื้อเมาส์สักตัว เราก็มีทางเลือกอยู่ สอง อย่างใช่ไหมครับ เมาส์มีสายก็ต้องรำคาญสาย เมาส์ wireless ก็ต้องมาคอยชาร์จแบต แต่ถ้ามันเป็นเมาส์ไร้สายที่ไม่ต้องมีการใช้แบตเตอรี่ล่ะครับ อันนี้จะดีไหม ล่าสุดนี้ครับ Mirai Create แบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นได้เปิดตัว Super EMR Mouse หลักการทำงานมันก็คล้ายๆกับพวกปากกา EMR ที่นักออกแบบคนวาดภาพเขาใช้กันเลยฮะ คือตัวปากกามันไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้ แต่จะมีการ detect การเคลื่อนไหวจากฝั่งของตัวแผ่นที่เอาไว้เขียนแทน Super EMR Mouse ก็มาแบบนั้นเลยนะฮะ มันจะมากับแผ่นรองเมาส์ชนิดพิเศษที่ต้องเสียบสายไว้ เสร็จแล้วไอ้แผ่นเนี่ย มันจะทำการ track ตัวเมาส์ด้วยวิธีเดียวของปากกา EMR นั่นแหละครับ จริงอยู่ครับที่มันอาจจะไม่ได้ไร้สาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปัญหาหลักของสายก็คือมันรกรุงรังน่ารำคาญครับ อันเนี้ยพอเราย้ายจุดเซนเซอร์ไปอยู่บนแผ่นแทนก็ไม่จำเป็นต้องรำคาญสายอีกต่อไป แต่แค่มันอาจจะยกไปใช้ไกลๆหรือว่านอกแผงไม่ได้เท่านั้นเอง สเปคก็จัดว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะ เขาบอกว่ามันมี polling rate ที่ พัน เฮิรตซ์เหมือนกับพวกเมาส์ทั่วไป และ resolution ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ที่ผมว่าน่าสนใจเลยครับก็คือด้วยความที่มันไม่มีอุปกรณ์ภายในเหมือนเมาส์ทั่วไปเนี่ย แบบนี้ก็แปลว่าน้ำหนักของมันคงจะเบามากๆ อาจจะเป็นอนาคตของเมาส์ gaming แบบ ultra lightweight เลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วครับ ใครชอบเมาส์เบาๆเนี่ยจับตาดูเทคโนโลยีนี้ไว้ให้ดีเลยฮะ